ข้อความน่ารู้จากพระไตรปิฎก 85 ศีลสัมปทา ทิฏฐิสัมปทา ในธรรมเหล่านั้น ศีลสัมปทาเป็นไฉน ความไม่ก้าวล่วงทางกาย ความไม่ก้าวล่วงทางวาจา ความไม่ก้าวล่วงทั้งทางกายและวาจา นี้เรียกว่าศีลสัมปทา แม้ความสำรวมในศีลทุกอย่าง ก็ชื่อว่าศีลสัมปทา ในธรรมเหล่านั้น ทิฏฐิสัมปทาเป็นไฉน ปัญญาอย่างนี้ว่า ทานมี การบริจาคมี การบูชามี ผลวิบากของกรรมที่ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มี โลกหน้ามี มารดามี บิดามี สัตว์โอปปาติกะมี สมณพราหมณ์ที่ประพฤติชอบ ปฏิบัติชอบ ซึ่งรู้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้ทราบถึงโลกนี้ โลกหน้า มี นี้เรียกว่าทิฏฐิสัมปทา แม้สัมมาทิฏฐิทุกอย่าง ก็เรียกว่าทิฏฐิสัมปทา